น่ารักนะคะ เป็นเด็กดีนะคะ ตั้งใจเรียนหนังสือนะคะ
ก็ไปบอกเพื่อนๆว่าใครเกย์บอกเพื่อนแล้วก็โอโอโอ
เก็บของไว้ให้ถูกที่ เก็บดีๆ อย่าเล่นซุกซน ของน้องต้นข้าว น้องต้นข้าววาดอะไรลูก
ช่วยคุณแม่ล้างจานแล้วก็ช่วยคุณตากวาดบ้าน
วันนี้นะคะคุณครูได้สอนเรื่องของการทำความดีให้กับเด็กๆในห้องเรียน ในห้องเรียนนี้เป็นเด็กเพิ่งอายุ 4 ขวบนะคะ ซึ่งเรามองว่าการทำความดีเนี่ยเด็กๆเนี่ยทำแล้วหรือยังไม่ได้ทำแต่เราเป็นคุณครูเนี่ยเราสามารถสอดแทรก ทุกเวลาให้กับเด็กๆได้ในเรื่องของการทำความดี แต่การทำความดีของเด็กๆเนี่ยค่ะเราไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ในวันสองวันแต่เราจะต้องปลูกฝังในทุกๆวันและทุกระยะเวลาที่เรามีโอกาส สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู
เพื่อนๆสวัสดีกันค่ะ เด็กๆเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะคุณครู
เด็กๆ เดี๋ยวเราตั้งเป็นวงกลมกัน เป็น เดี๋ยวเรามามอบความรักให้กันในเช้าวันนี้ ในทุกๆวันนะคะ กิจกรรมที่เราจะทำให้เด็กๆก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ เราได้ทำกิจกรรมรักที่มอบให้ ซึ่งเราได้ทำกันทุกวัน รักที่มอบให้ของเราก็คือการโอบกอด การสัมผัส การมอบความรักให้กัน เป็นการปลูกฝังเรื่องของความรักและความอบอุ่น ความเอื้ออาทรซึ่งกันและกันค่ะ วันนี้คุณครูขอเชิญคุณต้นข้าวค่ะ มอบความรักให้คุณครูและเพื่อนๆค่ะ
ว่าไม่เคยดีใจจัง
ต้นข้าวน่ารักนะคะ เป็นเด็กดีนะคะ ตั้งใจเรียนหนังสือนะคะ
หนูไม่รักหนู
ต้นข้าวน่ารัก ต้นข้าวให้ความรักกับเมยเมยนะคะ เพื่อนกันอยู่ด้วยกัน อยู่ในห้องเรียนทำไมคะลูก น่ารัก เป็นเด็กดี เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ เป็นเด็กดีของคุณครู เด็กๆทุกคนอยู่ด้วยกันด้วยความรัก อยู่ด้วยกันด้วยการรอคอย อยู่ด้วยกันด้วยความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีอะไรก็จะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นะคะ
เอมาม่า
ไม่เกเรกันเวลาเล่นของเล่นแล้วเก็บเข้าที่เรียบร้อยนะคะเด็กๆรักกันเป็นความดี เป็นความสุข และเป็นการแบ่งปันความรักให้แก่กันนะคะ ตรงนี้เป็นกิจกรรมหนึ่งที่คุณครูมองว่าในปัจจุบันนี้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยห่างไกลจากลูกมากทีเดียวเพราะเรื่องของเศรษฐกิจต้องไปทำงานในที่อื่นการโอบกอดลูกเนี่ยน้อยครั้ง คุณครูก็เลยมองจุดนี้ว่าเมื่อมาโรงเรียนคุณครูได้โอบกอดได้สัมผัสหอมแก้มกันซ้ายขวาทุกคนทุกวัน ใหม่ๆมีนะคะที่คุณครูพบเพราะน้องเพิ่งจะเข้าเรียน ไม่ยอมกอดดึงหมุน ถามคุณพ่อคุณแม่ว่าเคยไหมคะ ได้กอดลูกบ้างไหมได้หอมแก้มลูกบ้างไหม ก็ได้คำตอบที่ว่าผมไม่ค่อยได้ทำครับ ก็เลยบอกว่าคุณครูทำในห้องเรียนนะคะใหม่ๆน้องอาจจะไม่กล้า แต่ถ้าทุกวันทุกวันระยะเวลา1 เดือนกว่าๆที่โรงเรียนเปิดเทอมมาเด็กๆทุกคนไม่มีการเก้อเขินไม่มีการเหนียมอายที่จะกอดคุณครูและก็กอดเพื่อนๆเชิญคุณปอเช
เรียนค่ะ
่
สวัสดีขอบคุณรองค่ะ
ช่วยเหลือคุณครู หยิบแก้วน้ำความรักที่คุณครูใส่ไว้เต็มเปี่ยมมาให้เพื่อนๆค่ะ ดูซิเด็กๆความรักที่คุณครูใส่ไว้ให้ทุกวันทุกวัน ดูซิคุณปอเช่จะนำความรักของคุณครูมาให้เพื่อนๆได้ไหม ขอบคุณคุณปอเช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณปอเช่
คุณปอเช่
คุณครูมอบความรักอันนี้ให้น้องปอเช่น้องปอเช่ก็มอบความรักที่คุณครูมีให้ไปให้เพื่อนๆด้วยกันนะคะขอบคุณกันค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะเด็กๆมอบความรักให้แก่กัน ดูแลซึ่งกันและกัน เราจะสัญญาว่าเราจะไม่เกเรกัน เราจะรักกันเราจะดูแลกันและกัน ความรักที่คุณครูมีให้เต็มล้นปลีทำไมถึงใช้น้ำคุณครูคะโดยทั่วๆไปเนี่ยถ้าเป็นสิ่งของเนี่ยสมาธิของเด็ก ก็ไม่ระวังแต่ถ้าเป็นน้ำเขาก็จะประคับประคองเหมือนประคับประคองความรัก ที่ของคุณครูมอบให้เพื่อนๆถ้าหกเด็กๆเขาก็จะคิดกันเองว่าความรักที่คุณครูให้เนี่ยหมดไปแค่เพื่อนตรงนั้นทุกๆคนก็จะประคองแต่ขณะที่เพื่อน ส่งแก้วน้ำให้เพื่อนอีกคนหนึ่งเพื่อนอีกคนหนึ่งก็จะ ขอบคุณค่ะเป็นการปลูกฝังความรู้สึกที่ดีการมอบความรักให้กันการมอบความดีให้แก่กัน กิจกรรมต่อไปนะคะเป็นกิจกรรมที่เราได้ปลูกฝังให้เด็กๆรู้จักการคิด และการคิดของเด็กๆเป็นการคิดที่โยงไปถึงเรื่องของการทำความดี คุณครูมีภาพสถานการณ์อยู่หลายๆภาพที่จะให้เด็กๆได้มาลองช่วยกันคิดว่าถ้าเด็กๆเป็นคนที่อยู่ในรูปนั้นเด็กๆจะทำอย่างไรเมื่อเช้าคุณครูมาโรงเรียนแต่เช้าเลยคุณครูเจอ
แล้วเราก็จะ
ใครก็ไม่รู้อ่ะ เขาทำของหล่นเอาไว้ เป็นพวงกุญแจ คุณครูก็เก็บมาแล้วคุณครูก็ไปประกาศหากุญแจของใครคะกุญแจของผู้ปกครองคนใด ถ้ามีเจ้าของแล้วไปหาคุณครูได้ที่ห้องนะคะคุณครูจะเก็บมา เด็กๆคิดว่า คุณครูทำดีไหมอย่างเงี้ย ทีนี้ถ้าเป็นนักเรียน ไปเจอเพื่อนๆเป็นอย่างนี้ มาโรงเรียนเหมือนกัน ขณะที่มาโรงเรียนไม่ทราบด้วยเหตุผลอะไร หกล้ม ลงไปนั่งกับพื้นเลยหนูคิดว่าหนูจะทำอย่างไรคะ
ดึงมือเพื่อนขึ้นมา
ทำไมคุณช่อว่านถึงดึงมือเพื่อน
ต้องช่วยเพื่อน
อ้าวตบมือให้คุณภูหน่อยค่ะตบมือให้คุณภูคือช่วยเพื่อนให้ลุกขึ้น
แล้วก็
แต่จะลุกไหวหรือไม่ไหว
ไม่ไหว
ใช่เราก็ลุกไม่ไหวเราก็ไปหาพี่ๆที่อยู่หน้าโรงเรียนเราจะมีคุณครูเวรอยู่ที่หน้าโรงเรียนด้วยคุณปอเช่ค่ะ
แล้วก็อุ้มเพื่อนไปในโรงเรียน
อุ้มเพื่อนเข้าไปในโรงเรียนทำไมถึงอุ้มล่ะ
เขาก็เดินไม่ไหว
เขาเดินไม่ไหวคนอื่นล่ะคะ
ให้เพื่อนขึ้นมาเด็ก แล้วเราดูแผลเพื่อน
ดึงมือเพื่อนขึ้นมาเสร็จแล้วก็ดูแผลเพื่อน เรื่องของการคิดเนี่ยเป็นเรื่องที่เด็กๆคิดได้เราอย่าไปมุ่งหวังว่าเด็กต้องคิดแล้วออกมาโอ้โหสูงเลยเลิศได้คำตอบที่ถูกใจคุณครูหรือถูกใจผู้ปกครองความคิดของเด็กๆเป็นจุดหนึ่งแล้วคุณครูขยายความต่อออกไปให้ถึง สิ่งที่เราต้องการทีนี้คุณครูอยากทราบว่า ทำไมเพื่อนถึงหกล้มเนี่ย
วิ่ง
หนึ่งวิ่ง
วิ่งไปชนหิน
วิ่งไปชนหินมีอยู่ข้อหนึ่งที่คุณครูคิดว่าน่าจะเป็นเหตุผลทำให้เด็กคนนี้ล้มได้เนื่องจาก
น้ำลื่น
ไม่ค่อยทานอาหารที่มีประโยชน์นอกเหนือจากการที่เรา สอนในเรื่องของความดีแล้วเรายังสามารถบูรณาการไปถึงเรื่องของตัวเด็กในเรื่องการทานอาหารที่มีประโยชน์ และบูรณาการไปถึงเรื่องของ กิจกรรมกลางแจ้งการเคลื่อนไหวและจังหวะใครทราบอาหารที่มีประโยชน์มีอะไรบ้างคะ เชิญคุณน้ำมนต์ค่ะ
เขาต้องกินผักให้เยอะๆแล้วกินนมให้เยอะๆ
โอ้เก่งมากเอาปรบมือให้คุณน้ำมนต์หน่อยค่ะเก่งมากเลยนะคะ
ต้องทานกล้วยและนมต้องทานแครอท
ทาน เราก็จะทานผักผลไม้ ดื่มนม แล้วทำไงอีกคะทานข้าวเยอะๆแล้วที่สุดเราก็ต้อง
แล้วก็
ออกกำลังกายแข็งแรงมาเรามาแปลงกายกายบริหารฉันเบิกบานกายเป็นตุ๊กแกอ้าวตุ๊ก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 แก
ต้องกินผัก
อ้าว ในการสร้างภาพสถานการณ์ให้เด็กๆนะคะคุณครูก็ใช้แนวคิดง่ายๆอะค่ะเรื่องสิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเด็กแล้วก็เด็กได้สัมผัสอยู่ในชีวิตประจำวันบางทีคุณครูบางท่านอาจจะมีฝีมือก็วาดด้วยตนเอง นักเรียนลองดูสิรูปแบบนี้เราเคยเห็นที่โรงเรียนเราตรงไหนเอ่ย
คนนี้เขาเล่นผิด อะ
อ๋อเขาเล่นผิดหลักเพราะอะไรคะอ้าว
เพราะเขาไม่ได้เข้าไป
อ๋อเขาไม่ได้เข้าทางช่องนี้อ้าวถ้าเกิดผิดหลักแล้วเป็นยังไงลูกเกิดอะไรขึ้น หัวฟาดเกิดอันตรายเพราะฉะนั้นเราไปเล่นของเล่นที่สนามเด็กเล่นต้องทำไมคะลูกรับ ระวังต้องเล่นเป็น
คนนี้ก็เล่นไม่ถูกเหมือนกันเอาหัวออกมาเอามือออกมาโดยที่ว่าไม่ใช้ขาลงมา
อ๋อใช่อันนี้ก็เล่นอย่างไม่ถูกวิธี คนนี้
ร้องไห้หาแม่
มองด้วยความสงสัยนักเรียนเห็นเพื่อนร้องไห้นักเรียนจะทำอย่างไรดี
ก็ไปบอกเพื่อนๆว่าใครเกย์
อ๋อไปถามว่าใครเกย์เพื่อนคนนี้
ถ้ามาเช็คน้ำตา
โอ้โหเก่งมากเลยค่ะ
ต้องโอบเพื่อนให้หยุดร้อง
โอ้ต้องโอเพื่อนการโอเพื่อนทำอย่างไรบ้าง
ก็เพื่อนแล้วก็โอโอโอ
เขาแจ่มใสคนนี้เล่นของเล่นมีความสุขไหมดูหน้า
มีความสุ
มีความสุข แต่คนนี้มาที่หลัง
ข
ทำยังไงดีนะเราจะเล่นของเล่นอันนี้บ้าง
สองคนนี้เล่นอยู่ ไม่แบ่งให้คนนี้เล่น
ทีนี้คนนี้เขาอยากเล่นเหรอลูกคนนี้เขาอยากเล่นเนี่ยมีเพื่อนเล่นอยู่มีของเล่นเยอะแยะเลยคนนี้เขาจะทำยังไง แล้วจะบอกว่าไง
ต้องขอเพื่อนเล่น
ขอเพื่อนเล่นบอกว่าเพื่อนเพื่อนให้เราเล่นของเล่นด้วยคนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะเห็นไหมเพื่อนใจดีน้องภูเข้ามาในห้องเรียน นะคะน้องภูเห็นของเล่นเนี่ยกระจัดกระจายเต็มไปเลยน้องภูจะทำอย่างไรครับ
ต้องเก็บ
ต้องเก็บแล้วเอาไปไว้ที่ไหนครับ
เข้าที่เดิม
ทีนี้พี่เขาก็บอกว่าเล่นแล้วทำไมไม่เก็บกันนะเด็กๆแล้วเราก็ต้องร้องเพลงว่าไงนะคะ
เก็บของให้มันถูก
เก็บของไว้ให้ถูกที่
เก็บดีๆอีย่า
เก็บดๆอย่าเล่นซุกซ
วิ่งซุกซน
น มาช่วยกันเก็บทุกคน หลังจากที่นักเรียนและคุณครูได้ช่วยกันสรุปเรื่องของการคิดและสรุปจบด้วยเรื่องของความดีแล้วนะคะ คุณครูก็อยากจะให้นักเรียนเนี่ยได้คิดจินตนาการเองว่าณวันนี้หรือพรุ่งนี้เด็กๆคิดอยากจะทำความดีอะไร เพิ่มเติมจากรูปภาพที่คุณครูให้เด็กๆได้ทำโดยให้นักเรียนวาดรูปภาพตามความคิด และคุณครูก็จะบันทึกให้ว่าเด็กๆเนี่ยทำความดีอะไรบ้าง น้องเอ้ยคะอันนี้ รูปอะไรคะ
หนูเก็บรองเท้าให้แม่อยู่ในชั้นค่ะ เก็บชุดให้แม่
ของน้องต้นข้าวน้องต้นข้าววาดอะไรลูก
ช่วยคุณแม่ล้างจานแล้วก็ช่วยคุณตาฝาบ้านหนูเห็นพ่อแม่กำลังตากผ้าอยู่เลยหนูอยากตาก
อยากช่วยตากใช่ไหมคะ
น้องช่วยแม่ เลี้ยงน้องและน้องโอน้องเพชรกับน้องพลอย
อ๋อช่วยคุณแม่เลี้ยงน้อง เสริมสร้างการกล้าแสดงออก เสริมสร้างเรื่องของการใช้เหตุผล ซึ่งเด็กๆเนี่ยบางทีเรามองว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่เด็กเขาสามารถคิดและตอบออกมาได้ว่าสิ่งที่เขาทำนั้นคืออะไร แต่สรุปจบสุดท้ายก็คือความดีที่หนูอยากทำค่ะ กิจกรรมต่างๆที่เราปลูกฝังหรือกิจกรรมต่างๆที่เราทำให้กับเด็กในแต่ละวัน คุณครูอยากให้เพื่อนครูทั้งหลายเนี่ยได้สอดแทรกเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม เรื่องของกิริยามารยาท เรื่องของการเป็นคนดี แล้วก็เป็นเด็กดี สิ่งต่างๆเหล่านี้เมื่อเราได้ปลูกฝังไว้นะคะ เด็กๆเขาจะไม่รู้สึกเก้อเขิน ไม่รู้สึกอายที่จะได้ทำความดี ดิฉันคิดว่าคุณครู ทุกๆโรงเรียนเนี่ยคะสามารถทำได้ เราค่อยๆเริ่มทำวันละนิด แล้วก็ทำเป็นประจำทุกวันนะคะ ความดีตรงนี้จะสะสมเด็กๆ ต้นกล้าของเราจะเจริญเติบโต เป็นต้นไม้ใหญ่ที่ดีงามต่อไปในภายภาคหน้าค่ะ